คุณผู้ชมค่ะช่วง Market Talk วันนี้ต้องขอต้อนรับนะคะคุณวีรพงษ์เทพีหรือว่าคุณแจ็คแล้วก็คุณนิจนันท์สวัสดิ์กสินหรือว่าคุณเปิ้ลอยู่กับเราตรงนี้แล้วสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ปลาเขื่อน
ครับ
คือปลาจากเขื่อนศรีนครินทร์
ค่ะ
ใช่
แต่ใช้คำว่าปลาเลี้ยงคนที่มาของปลาเลี้ยงคนคืออะไรคะ
ครับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสัตว์น้ำเขื่อน
ค่ะ
ปลาเลี้ยงคนเขื่อนศรีนครินทร์นะครับเราเริ่มจากที่ เป็นคนรุ่นใหม่รวมตัวกันเมื่อตอนการระบาดของโควิดครับ
อืม อ
เพราะว่าเดิมืทีเนี่ย
ม
ตัวชุมชนในอำเภอศรีสวัสดิ์เองเนี่ย มีอาชีพก็คือทำไร่เป็นหลักแล้วก็มีการหาปลามา
ค่ะ
จำหน่ายให้กับกลุ่มโรงแรมร้านอาหารในพื้นที่ด้วยครับแต่ว่าตั้งแต่ช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยปลาที่หาได้ก็ไม่สามารถจำหน่ายให้กับ
อ๋อ
นักท่องเที่ยวได้ครับทีนี้เราก็
ค่ะ
นำมาแปรรูปอย่างง่ายครับก็คือเป็นปลาสดแล้วแพ็คสุญญากาศ
อืม
หรือไม่ก็ไปแปรรูปต่อเป็นปลาครึ่งแดดแบบนี้ครับ
อืม
ก็ขายผ่านทางเพจครับก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ
จึงเป็นที่มาของว่าปลาเลี้ยงคนครับ
เขามาเลี้ยงเรานั่นแหละ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
นะคะก็คือปลาเขื่อนต้องถามก่อนว่าปลาเขื่อนเนี่ยต่างจากปลา ทั่วไปยังไงปลาน้ำจืดอะไรยังไงคะ
ครับก็คืออย่างที่เรียนเราอยู่ในเขื่อนศรีนครินทร์ที่กินพื้นที่สัดส่วนใหญ่ของอำเภอศรีสวัสดิ์เนี่ย
ค่ะ
ตัวปลาเขื่อนเองเนี่ยมันก็จะอาศัยอยู่ในเขื่อนซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ครับมีน้ำใสสะอาดไม่มีแหล่งน้ำที่ผ่านชุมชนมาเลยทำให้ปลาเนี่ยเนื้อแน่นครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็สะอาดสามารถนำมาบริโภคได้ มั่นใจในคุณภาพเนื้อได้เลยครับ
ค่ะ ต้องถามคุณเปิ้ลบ้างบอกว่าเป็นปลาครึ่งแดดคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะสงสัยเหมือนส้มคือปลาครึ่งแดดคือยังไงคะ
ค่ะสำหรับปลาครึ่งแดดนะคะก็จะเหมือนปลาแดดทั่วไปแต่ถ้าเป็นปลาแดดเดียวเนี่ย
อืม
มันจะ แข็งแล้วก็เหนียวนิดนึงใช่
มันจะแข็งเกินไป
ของเราเนี่ย เรานำไปแช่ในน้ำเกลือแล้วก็นำไปตากในระยะเวลาประมาณ1-2ชั่วโมงมันจะทำให้ยังคงความสดของเนื้อปลา
อืม อืม
เวลาเราเอาไปทำเมนูทอดหรือว่ายังไงเนี่ยมันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
อืมจริงๆตรงนี้ก็เหมือนเป็นปลาสดแหละแต่ก็คือไม่สดซะทีเดียวคือเป็นกึ่งสดคือเป็นการแปรรูปแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเอามากึ่งแดดแล้วใช่ไหมคะวันนี้มีปลาอะไรบ้างที่เอามาให้เราชมกัน
ครับผลิตภัณฑ์เด่นของตัวของกลุ่มวิสาหกิจเลยนะครับก็คือปลากดคังครับ
ค่ะ ไหนคะอันไหนคะปลากดคัง
หรือว่าเรียกว่าปลาคังเนี่ย ต้องนำเสนออย่างนี้ครับตัวปลาคังเองเนี่ยจริงๆเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ครับ
ค่ะ อืม
เคยมีขนาดถึง 1.5 เมตรความยาวนะครับและเคยพบตัวละ100กิโลต่อตัวคืรับผมครับ
อ ม
ปลาคังเองจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นน้ำนิ่งขนาดใหญ่นะครับแล้วก็
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีการนำมาเลี้ยงบ้างในบางจังหวัดในประเทศไทยครับ
อืม
ตัว
แพ็คนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดูซิให้ยกให้คุณผู้ชมดูเลยนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือปลาคัง
ครับ
ชุดแรกชิ้น
แล่ชิ้น
ครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไปทำอะไรทานได้บ้าง
ตัวนี้นะคะจะเป็นส่วนประกอบของหัวและก็กระดูกติดเนื้อนะคะแล้วก็จะมีเนื้อล้วนทุกอย่างจะอยู่ในนี้
ต้มยำ ค่ะ ครบเลย
ครบเลยค่ะสามารถนำไปแกงป่า ผัดชาชูชี
และยิ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะคุณผู้ชมเขาขึ้นชื่อในเรื่องของแกงป่าด้วยนะแล้วก็เอาเน้นในเรื่องปลาด้วยเขาดังในเรื่องปลา
ใช่ค่ะ
มี
ถ้ามาเมืองกาญนี่ต้องได้กินปลาคังค่ะ
และถ้าไม่กินไม่ได้เหมือนมาไม่ถึงคุณผู้ชมนะของเขาอร่อยมากๆปลาคังเนี่ยวันนี้มีมาให้ชิมไหมคะ
วันนี้มีมาให้ชิมค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นปลาคังลวกจิ้ม
ค่ะ
ปลาคังลวกจิ้มนะคะถ้าจะให้เด็ดสุดๆนี่ก็คือจะต้องใช้ปลาคังที่มีขนาด3กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
นำไปลวกในน้ำสมุนไพรที่จะมี
อืม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะต้มให้น้ำสมุนไพรเนี่ยมันส่งกลิ่นหอมระเหยขึ้นมามันเตะจมูกใช่พอเราจะได้กลิ่นสมุนไพรแล้วเราถึงจะใส่เนื้อปลาคังเข้าไปแล้วก็ใช้วิธีการลวกนะคะไม่ต้องต้ม
อืม ให้มันเข้าเนื้อ อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็นำมา น็อกน้ำเย็นไว้ค่ะแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเฉพาะที่ไว้ทานกับปลาคังลวกจิ้มโดยตรง้ค่ะ
โอ พูดซะอยากทานเลยอะชิมได้ไหม
ลองชิม
ได้
คะ
ได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ขออนุญาตชิมปลาคังก่อนเลยนอกจากปลาคังแล้วมีอะไรบ้างพูดอีกพูดต่อได้เลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับปลาคังของเรานะคะจะมีทั้งหมด3ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกจะเป็นปลาคังลวกจิ้มจะเป็นเนื้อปลาคังล้วนๆเลยนะคะขนาด200กรัมค่ะแล้วก็ตัวที่2ก็จะเป็นชุด
อืม
ปลาคังต้มยำนะคะจะ เป็น ปลาคังในส่วนของหัวและกระดูกติดเนื้อตัดแต่งแพ็คสุญญากาศนะคะใน 1แพ็คเนี่ย
ค่ะ หยิบมาเลย
ขนาดถึง1กิโลกรัมค่ะ
แพ็คนี้1กิโลถุงนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ค่ะ 100 บาทค่ะ
ยังไม่พูดถึงโปรโมชั่นนะคุณผู้ชมอันนี้100บาทนะสำหรับอันนี้คือเอาสำหรับเอาไว้ต้มยำ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ต้มยำหรือว่าถ้าทางภาคใต้สำหรับแฟนดิฉันนี่นะคะ
ค่ะ
ก็จะนำไปแบบแกงส้ม
อ๋อ
แกงเหลืองใส่หน่อไม้ดอง
ไอ้น่าทานมาก
รับรองว่าเด็ดสุดซวง
โหแล้วคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ส้มชิมไปคือเนื้อเขาแบบสดเลยนะเนื้อเขาเด้งเลยนะคือเรียกได้ว่าลวกมาอย่างดีแล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพร
ใช่ค่ะ
เขาดีมากเลย
แล้วก็สำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นตัวนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ
ค่ะ อะไรเอ่ย
จะเป็นปลาคังแล่ชิ้น
ปลาคังแล่ชิ้นเอาไว้ลวกจิ้ม
จะ ใช่จะเอา 2 ผลิตภัณฑ์นี้มารวมกันเป็นในนี้ก็คือจะมีทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อล้วนหรือว่าเป็นในส่วนของหัวแล้วก็เนื้อติดกระดูกค่ะ
แบบนี้ ค่ะ ค่ะนอกจากปลาคังแล้วมีปลาอะไรอีกบ้างคะคุณเปิ้ล
แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของปลาครึ่งแดดนะคะ ก็จะเป็นปลานิลตัวนี้จะเป็นปลานิลครึ่งแดดค่ะ
ค่ะ ปลานิลครึ่งแดด
จะอยู่ที่ขนาด 460 กรัมต่อแพ็คค่ะ
ค่ะ ถุงนี้เท่าไหร่คะ
100 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
100 บาท
ใช่ค่ะ
ถัดมา
ตัวนี้จะเป็นปลาทับทิมครึ่งแดดนะคะจะอยู่ที่ขนาด
อ๋อ
360 กรัมต่อแพ็คค่ะ
ราคา
100 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ยังไม่พูดถึงโปรโมชั่นนะอันนี้100 บาทก่อนตรงนี้ล่ะคะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปลาแรดนะคะขออนุญาตนะคะ ปลาแรดครึ่งแดดค่ะ
ค่ะ
ขนาดจะอยู่ที่280 กรัมค่ะ
ค่ะราคาก็100เหมือนกัน
100 บาทเหมือนกันค่ะ
นะทางนี้บ้าง
ตัวนี้จะเป็นปลาช่อนค่ะปลาช่อนครึ่งแดดนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่210 กรัมค่ะ
ค่ะ
ราคา100 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
100 บาททุกชิ้น
100 บาท 100 บาททุกผลิตภัณฑ์ค่ะ
ทุกผลิตภัณฑ์เลยตัวนี้ก็100 บาทเหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะ
และอันนี้ที่เอามาให้ชิมนี่คืออะไรคะอันนี้
ตัวนี้อย่างที่บอกนะคะปลาครึ่งแดดของเราเนี่ยมันจะไม่แห้งไม่แข็งนะคะไม่เค็มมากและที่สำคัญจะไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
ค่ะ อันนี้คืออะไร
อ๋อ ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เราจะนำมา ปรุงเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมนูปลาช่อนครึ่งแดดราดน้ำยำ
โอ
ทานกับข้าวสวยข้าวต้มหรือแบบบรรยากาศฝนพรำๆน้ำเก๊กฮวยก็ได้ค่ะ
้ ต้องมาพรำด้วย <laughs> คุณผู้ชม ตรงนี้สนใจมากคือเป็น
สำหรับตัวนี้ก็คือปลาครึ่งแดดทอดปกติเลยค่ะ
ค่ะ นี
สำหรับแม่บ้านพ่อ่บ้านทั่วไปนะคะ ทอดง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะแกะซอง
ทำได้ 3วิธีใช่แกะฉีกซองนะคะแล้วก็
ฉีกซองออกมา
ลงทอดได้เลยค่ะไม่ว่าจะทอดในน้ำมันโดยปกตินะคะ
หม้อทอดได้ไหม
หม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่าใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เราต้องไปผสมแป้ง
ไม่ต้องใดๆแล้วค่ะไม่ต้องปรุงใดๆเพิ่มเลยฉีกซองแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ
แสดงว่ากรรมวิธีของเขาคือ เล่ากระบวนการให้ฟังหน่อยคือปลาที่ได้มาปุ๊บจากนั้นเราเอาไปทำอะไรต่อ
ปลาที่ได้มานะคะ
สมมติปลานี้
สมมติอย่างปลาครึ่งแดดนะคะ
อันนี้ สมมุติได้มา
เราคัดปลานะคะ
เป็น สดๆมาเลยทำยังไงต่อคะ
ใช่ค่ะ นำมาแล่ตัดแต่งนะคะแล่เอาเฉพาะส่วนเนื้อค่ะแล้วก็ล้างให้สะอาดล้างทีละชิ้นนะคะ
ค่ะ
ล้างจนไม่มีเลือดติดนะคะแล้วก็มันจะไม่มีกลิ่นคาวถามว่าล้างกี่น้ำอันนี้
ไม่บอก
นับจำนวนน้ำไม่ได้ล้างจนใสนะคะจนเนื้อมันใสแล้วก็นำไปหมักในน้ำเกลือ
ค่ะ หมักในน้ำเกลือ
ไม่ได้ขาวเกลือนะคะหมักในน้ำเกลือค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปใช้วิธีการผึ่งแดดประมาณ 1-2 ชั่วโมงแล้วก็มาแพ็คสุญญากาศค่ะ
ที่เรียกว่าครึ่งแดดนั่นเองแปลว่า
ใช่ค่ะไม่แห้งไม่แข็งไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
คือมันจะมีความเค็มนิดๆจากการที่เราหมักเกลืออยู่แล้วผสมเกลือล้างเกลือนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือไม่เรียกว่าหมักคือเขาเรียกว่าล้างเกลือเพื่อเอาให้คาวออก
ค่ะ
ครับผม
น่าสนใจมากเลยนะคุณผู้ชมคือเขามีหลายอย่างมากเลยทางนี้อะไรคะมาข้างบนต่อ
ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาคังล้วนค่ะ
ค่ะ
ปลาคังลวกจิ้มนะคะขนาด200 กรัมค่ะเหมาะสำหรับนำไปทำเป็นเมนูลวกจิ้มตัวนี้เลยค่ะ
แบบนี้
เมนูข้าวต้มปลาคังนะคะหรือว่า
ค่ะ
ปลาคังทอดน้ำปลาค่ะ
เราสามารถมาหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคือถ้าเกิดว่ามีช่องทางไหนในการวางจำหน่ายบ้าง
ให้ทางคุณวีรพงษ์
ครับก็
ค่ะ
นอกจาก ที่เราให้เบอร์โทรแล้วก็ตัวเพจก็จะเป็นเพจปลาเลี้ยงคนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยที่กาญจนบุรีเองเนี่ยเรามีหน้าร้านอยู่2สาขานะครับอยู่ที่อำเภอเมือง1สาขานะครับแล้วก็อำเภอศรีสวัสดิ์1สาขาก็จะอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวและก็ใกล้กับรีสอร์ทถ้าท่านใดไปเที่ยวเนี่ยก็แวะไปชมไปชิมได้เลยครับไปช็อปได้เลย
ค่ะ อืม อืม ที่หน้าร้านได้เลย
หน้าร้านได้เลยครับ
และถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเดินทางไปอะคะ
ไม่จำเป็นก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์อันนี้เรามีจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับก็ผ่านทางเพจตัวปลาเลี้ยงคนนะครับหรือไม่ก็
ค่ะ ค่ะ
add ไลน์จากหน้าจอได้เลยนะครับ
ช่องทางไหนบ้างเบอร์โทรศัพท์อะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์แรกก็จะเป็นเบอร์คุณเปิ้ลนะครับ 0819749265 นะครับและอีกเบอร์จะเป็นเบอร์ของผมนะครับ0955571795
ค่ะ
ครับผม
แหมทุกอย่างของเขา100 บาทแต่ว่าวันนี้มาในรายการของเราต้องมีราคาโปรโมชั่นนะคะคุณเปิ้ลวันนี้คุณเปิ้ลให้ราคาโปรโมชั่นยังไงบ้าง
ปกติ ทั่วไปนะคะแพ็คละ100
ค่ะ
บาทนะคะสำหรับรายการนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ให้แค่ถึง สิ้นปีนี้ไปเลยดีไหมคะ
สิ้นปีนี้เลยจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เขาให้ยาวเลยนะคุณผู้ชม
ซื้อ5 แพ็คนะคะ แถม1แพ็คค่ะ
ซื้อ5แพ็คคละได้
ทุกแบบ
แบบ
แถม1แพ็ค
ใช่ค่ะซื้อ 500 บาทแถม100
คุ้มมาก
บาทไปเลยค่ะ
โอ้และนี่เก็บได้นานไหมคะอันเนี้ย
ครับตัวการเก็บรักษาเนี่ยถ้าเรานำไปเก็บรักษาในแช่แข็งนะครับ
ต้องเข้าช่องฟรีซ
เก็บได้เป็นปีฮะ
อยู่ได้ปีหนึ่งเลย
ครับแต่ผมเชื่อว่า
หมดก่อน
ไม่มีใครเก็บถึงปีหรอกครับคงจะหมดซะก่อน
<laughs> ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยนอกจาก5แถม1เนี่ยวันนี้พิเศษจริงๆฮะจนถึงสิ้นปีเนี่ยซื้อครบ
ค่ะ ยังไงคะ
1,500 บาทเนี่ย เราจัดส่งให้ฟรีครับ ปกติเนี่ยเราเป็นของสดเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าจัดส่งที่เป็นรถห้องเย็นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างสูงนิดนึง
แต่นี่เราฟรีเลยนะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าซื้อครบ 1,500 บาทหรือว่า15แพ็ครวมกันเนี่ย
ค่ะ
จัดส่งให้ฟรีครับตรงนี้มูลค่าค่าขนส่งประมาณ 200-300 บาทครับ
คุณผู้ชมต้องรีบแล้วนะคุณผู้ชมการที่อุดหนุนสินค้าของคุณแจ็คแล้วก็คุณเปิ้ลเนี่ยนะคะก็ยังถือเป็นการอุดหนุนสินค้าของชุมชน
ครับ
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือคนท้องถิ่นทั่วไทยกับ Biz Club Thailand ด้วยอยากให้พูดถึงการที่เข้ามาเป็นสมาชิกของ Biz Club หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ต้องขอขอบคุณ Bitkub Thailand นะครับแล้วก็ททบ.5 เป็นอย่างสูงครับที่เปิดโอกาสให้ชุมชนเล็กๆที่อยู่ห่างไกลออกไปเนี่ย
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้มานำเสนอสินค้าเพื่อเป็นรายได้ให้กับชุมชนต้องขอขอบคุณทั้ง Bitkub และททบ.5 มากจริงๆครับผม
อ๋อ Biz Club เข้ามาช่วยเหลืออะไรเราบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เรื่องของการประสานงานในการจะไปออกงานต่างๆนะครับแล้วก็อบรมให้ความรู้เรื่องของการค้าขายกับร่วมกับพาณิชย์จังหวัดอะไรประมาณนี้เลยครับหลายๆเรื่องที่เขาให้ความร่วมมือมาครับ
ค่ะ อ๋อส่งเสริมการตลาดด้วย
ครับ ครับผม
ย้ำกันอีกสักทีสำหรับเรื่องของโปรโมชั่นนะคุณผู้ชมทุกอย่างนะที่นี้เนี่ยปกติราคา100 บาท
ใช่ค่ะ
ครับ
ทุกแพ็คเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาให้ซื้อ5แพ็คแถมฟรี1แพ็คเลยคละได้ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรได้หมดเลยในนี้และที่สำคัญกว่านั้นคือซื้อครบ
แพ็คละ 100
1,500 บาท
ครับ
ส่งฟรี ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะต้องส่งแบบขนส่งห้องเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งราคาประมาณ 200-300 แต่นี่คือส่งฟรีเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องรีบโทรกันเข้ามานะ แต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยเขาให้ยาวๆไปจนถึงสิ้นปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ให้ถึงสิ้นปี ย้ำเตือนช่องทางในการติดต่อกันอีกสักทีหนึ่งได้ไหมคะ
ครับก็โทรมาที่เบอร์ 0809749265 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ
ค่ะ
0955571795 ครับแล้วก็ตัวเพจ Facebook นะครับปลาเลี้ยงคนครับ search ได้เลยฮะเกิดขึ้นมาจะเป็นโลโก้สีเขียวๆครับผม
ค่ะ อุดหนุนกันเยอะๆเลย แต่ก่อนที่จะจบรายการอยากชิมอันนี้ก่อนนี่มีเวลาเหลืออีกนิดขออนุญาตชิมอีกนิดนึง เพราะว่าปลาเขาเนี่ยจะแบบสดขนาดไหนคุณผู้ชมนี่ขอชิ้นเล็กๆนะ ด้วยความที่น่าจะหาเรื่องชิมเพราะว่าพิธีกรอาจจะหิวไง
นี่ค่ะเวลาทอดนะคะ
นะคะ ยังไงคะวิธีการทอด
ข้างนอกมันจะกรอบแต่ข้างในเรายัง
ยังเป็นขาวๆอยู่เลย
ดูว่าเป็นเนื้อใช่ยังจะเป็นเนื้ออยู่
วิธีการทอดก็คือไม่ยากเลยก็คือฉีกซองออกมาปุ๊บแล้วก็เอาลงทอดได้เลยเขาต้องพักไว้ให้เย็นก่อนไหมคะให้หายเย็นก่อน
เนื้อนิ่มๆอยู่ ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเอาออกมาจากแช่ ช่องแข็งช่องฟรีซนะคะตั้งไว้ให้ละลายน้ำแข็งค่ะเสร็จแล้วก็ฉีกถุงแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ
ช่องฟรีซ อร่อยมาก ดีมากคุณผู้ชมคือเขาแบบไม่เค็มมากอ่อนๆ
ใช่ค่ะ
เค็มอ่อนๆอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะคุณผู้ชมย้ำเตือนอีกสักทีหนึ่งให้พูดเองเลยเพราะว่าตอนนี้พิธีกรเคี้ยวอยู่นำเสนออีกทีหนึ่งค่ะ
ครับก็ ต้องขอขอบคุณ ทางททบ.5 อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เรามีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์สินค้าจากชุมชนเล็กๆที่อยู่ในหุบเขาในเขื่อนศรีนครินทร์นะครับอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ปลาด้วยครับคิดถึงปลาคิดถึงเราครับปลาเลี้ยงคนครับ
ค่ะก็อุดหนุนกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันพรุ่งนี้จะมีผลิตภัณฑ์อะไรมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมนั้นต้องติดตามนะคะในรายการ Talk Together ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วเนาะแต่ยังไงยังมีเวลาโทรเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะโปรโมชั่นถึงสิ้นปีสำหรับซื้อ 5 แถม 1 แล้วก็ซื้อครบ 1,500 ส่งฟรี วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยขอบคุณคุณแจ็คและคุณเปิ้ลนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ